GPS Test Drive
จะเรียกว่าเป็นการฉลองครบรอบ1ปีที่เข้าสู่ตลาด และยอดขายที่ทำได้ถล่มทลายของ Mitsubishi Mirage รถยนต์ขนาดเล็กประหยัดพลังงาน ภายใต้โครงการ Global Small รุ่นแรกของ Mitsubishi Motor ที่ผลิตขึ้นจากโรงงานแห่งที่ 3 ในไทย ด้วยการนำ Mirage รุ่น GLS มาตกแต่งพิเศษในรูปแบบ Bloom Edition เพื่อเป็นอีกทางเลือกให้กับคนชอบความแตกต่างถึง2สี 2 สไตล์ ได้แก่สีม่วง ผลิตเพียง 800 คัน และสีขาวมุก โดยค่าตัวทั้งสองรุ่นแพงกว่ารุ่นเดิม 3,000 บาท Mirage รุ่นพิเศษคันสีม่วงที่เรานำมาขับขี่ แล้วนำเอาข้อมูลมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันในขณะนี้ โดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่การเลือกสีม่วงเจิดจ้า สำหรับเจ้าของที่ชอบแสดงออก ถูกดีไซน์ลงตัวด้วยชุดไฟหน้า และเส้นสายด้านข้างตัวรถ ออกแบบรูปทรงหลังคาสองระดับให้ดูปราดเปรียว พร้อมติดสปอยเลอร์หลัง เพิ่มความสปอร์ต และติดสัญลักษณ์ Bloom Edition ที่ประตูท้าย สำหรับภายนอกนั้นถือได้ว่าได้รับการออกแบบมาอย่างดีที่สร้างสไตล์ให้กับคุณอย่างมากที่สุด ด้านหน้าได้ออกแบบมาอย่างปราดเปรียว ส่วนด้านหลัง เมื่อมองดูแล้วก็ถือว่าออกแบบมาในระดับที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับรถอีโคคาร์ มิตซูบิชิ มิราจเป็นยานยนต์อีโคคาร์ที่ผลิตมาจากนวัตกรรมที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานและยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น การออกแบบของ Mitsubishi Mirage ได้ออกแบบตามหลักของอากาศพลศาสตร์ที่สามารถจะลดแรงเสียดทานให้มากที่สุดทำให้รถคล่องตัวมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ระบบกุญแจอัจฉริยะที่สามารถล็อกและปลดล็อกประตูหน้า และฝากระโปรงท้ายเมื่อผู้ขับขี่มีกุญแจรีโมทอยู่ในรัศมี 70 เซนติเมตร ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยการกดปุ่มเช่นเดียวกับรถหรูรุ่นใหม่ๆ กระจกมองข้างแบบพับจะกางออกอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ดูเล็ก แต่สำหรับภายในห้องผู้โดยสารกว้าง จะสามารถตอบสนองทุกการใช้งานได้อย่างลงตัว การออกแบบภายในของเจ้ามิราจรุ่นพิเศษครั้งนี้ มีการตกแต่งใหม่หลายอย่าง เช่น เบาะผ้าลายใหม่โทนสีม่วง แบบพรีเมียม รับกับสีภายนอก พวงมาลัยหุ้มหนัง ตกแต่งแบบสีเงิน คอนโซลหน้ามีระบบ Entertainment ครบครัน ทั้ง DVD CD MP3 USB สำหรับอุปกรณ์เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ จอภาพ แบบระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว และระบบนำทางที่จะช่วยให้คุณไม่หลงทางอย่างแน่นอน มาตรวัดจะบอกอัตราเร่งของเครื่องยนต์ อัตราความเร็ว เชื้อเพลิง และอื่นๆ อีกมากมายเบาะจะสามารถปรับพับได้ 60-40 เพิ่มพื้นที่ของการบรรจุสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่สามารถบรรจุสัมภาระของคุณได้หมด จะตอบสนองทุกความต้องการของคุณ ระบบแอร์จะสามารถปรับความเย็นได้อย่างอัตโนมัติ มีที่เก็บของข้างๆ คนขับ สามารถเก็บกระเป๋าและสัมภาระเล็กๆได้ด้วย ที่สำคัญเลยมีวงเลี้ยวที่แคบมาก เพียง 4.4 เมตร ที่สามารถจะทำให้คุณขับขี่ได้ แม้จะอยู่ในที่แคบใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น แรงม้ามีเรี่ยวแรงไม่มาก ไม่ปรูดปราด แต่ให้การตอบสนองดีทั้งช่วงออกตัวและความเร็วปานกลาง ระบบเบรกใช้ได้ ช่วงล่างแข็งกระด้างนิดๆ แต่ส่งผลดีทำให้รถเกาะถนนมากขึ้น เกียร์อัตโนมัติ Invec CVT ทำงานราบรื่น นุ่มนวลใช้ได้ หรือใช้เกียร์สปอร์ตส่งเสียงคำรามให้มิราจสีม่วงดูดุขึ้น ด้วยจำนวนที่ผลิตออกมาจำกัดทำให้บางท่านอาจไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ถ้าไม่รีบไปที่โชว์รูมมิตซูบิชิ บริการดุจญาติมิตร เพิ่มชีวิตที่สดใส ใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจ ไปไหนๆแบบสบายๆ เมื่อเลือกทำประกันกับเรา โดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร 0815558741
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้ง ควิกแสบแสบเข้าเส้น
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ ยอดรถปิกอัพคุณภาพ พันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง
ใหม่ Mazda 3S Plus ดุสปอร์ตเต็มอารมณ์
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster
Hyundai.
All I am, all
อะไร คือที่สุดของสิ่งที่หลายคนปรารถนา
You are all my heart desires. You set my soul on fire.
ความรักเอ่ยเจ้าลอยลงมาหรือไร มาดลจิตมาดลใจ เสน่หา
สำหรับผม นี่คือที่สุด ที่สุดแห่งยนตรกรรม ที่สุดแห่งความปรารถนา
All new Accord, all my desire.
อมรีออคิดพัทยา รีสอร์ทสวยคู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน หรือวันหยุดสบายๆของครอบครัวและคู่รัก